สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยจะมาพามาดูต้นทุเรียนหมอนทองที่เพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมากินนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็เพาะไว้ปลูก จะไปปลูกที่สวนอุตรดิตถ์นะคะ นี่ค่ะ มีหลายต้นนะ ให้เขาไปแล้วก็มีนี่เหลือไว้อยู่3ต้นนะคะ นี่ค่ะ พี่ต้อยก็ดูคลิปนะ ดูกับคุณพี่สาวป้าที่บ้านเนี่ยเขาก็เราไปปลูกเราจะปลูกยังไง เขาบอกวิธีปลูกทุเรียนหมอนทองให้รอดเนี่ย มันจะมี10วิธี <laughs> เราก็ดูกันนะคะ ก็โอเคปลูกแล้วที่บ้านพี่ชายที่อุตรดิตถ์นี่ปลูกไปต้นสูงใหญ่มากนะคะ ดอกเต็มต้นเลยเผอิญตัวอะไรมันมากินกลางต้นก็ไม่รู้อะตายไปแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านน้องชายก็ปลูกโตแล้วนะคะแม่ประมาณได้หลายปีแล้วเดี๋ยวต้องออกลูก ต้องดูแลเขาดีๆนะ ถ้าเขาต้นใหญ่ไปแล้วก็จะรอดนะคะ เนี่ย ทุเรียนหมอนทอง ซื้อมากินอร่อยมากเลยค่ะ เพาะเม็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลย ตอนนี้ต้นกำลังสวยนะคะ แต่ถ้าขายจะขายอินทผลัมนะคะ แต่มาทุเรียนตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วค่ะ มีเอาไปปลูกที่สวนนะคะ นี่ค่ะเขาบอกวิธีปลูกทุเรียนเนี่ย มันก็จะมี10วิธีพี่ต้อยจำได้ <laughs> เนี่ยเวลาเราปลูกเขาก็ให้ด้านเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะ รับแสงอาทิตย์นะคะ เนี่ย ให้ด้านหน้าใบอะเวลาปลูกอะต้องให้ด้านหน้าใบอะรับแสงอาทิตย์นะคะ เนี่ยให้แสงอาทิตย์ส่องตอนพระอาทิตย์ขึ้นอะหน้าใบอะนะคะ รับแสงอาทิตย์ แล้วก็ไม่ต้องขุดหลุมนะคะเนี่ยค่ะกระถางเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่คือปลูกอ่ะเขาไม่ให้ขุดหลุมเลยนะ ให้วางไปบนดินเลยนะคะ เพราะว่าทุเรียนถ้าขุดหลุมไปอ่ะมันในหลุมมันจะมีน้ำทำให้น้ำขังทุเรียนเขาไม่ชอบน้ำนะ น้ำขังไม่ได้นะ น้ำผ่านได้นะคะ เนี่ยทุเรียนหมอนทอง เราจะปลูกเราต้องศึกษาต้องได้กินนะคะ ดูแล้วดูในต้นที่เขาปลูกกันแล้วโอ้โหดกมากเลยนะคะ มันก็ต้องมีวิธีรอดนะคะ ไม่ให้ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เขาบอกให้ซื้อหินฟอสเฟตนะคะ มาลองก่อนลองหลุมก่อนปลูกโปรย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 ไปกันปลวกกันแมลงนะคะกันปลวกกันแมลงมากินรากนะคะนี่ค่ะ ที่พี่ต้อยดูมานะ แล้วก็ห้ามให้รากกระเทือนเลยนะคะ เนี่ยเวลาปลูกเนี่ยรากกระเทือนนิดก็ไม่ได้นะคะเขาต้องค่อยๆเราต้องตัดตูดแล้วค่อยๆดึงตูดดึงถุงออกอะค่ะ ห้ามกระเทือนเด็ดขาดเลย อย่าให้ถุงแตกด้วยนะคะ ก็คือต้องมีวิธีปลูกอะเบามือที่สุดอะค่ะ แล้วดินน่ะเวลาปลูกเสร็จอ่ะห้ามเอาดินกบดินเดิมเขานะ โรยรอบๆได้ปลูกแล้วอะห้ามเอาดินน่ะมากบ เพราะว่าดินนี้แหละดินเก่าเขานี่แหละต้องไว้อย่างนี้ห้ามกบนะคะ แล้วถ้าต้นใหญ่ๆแล้วอ่ะอยู่กลางแดดแล้วไม่เป็นไรแต่ของพี่ต้อยนี่เพาะในร่มนี่ เวลาปลูกนี่ต้องมีพี่เลี้ยงให้เขานะก็ต้องมีต้นไม้ใหญ่บังอ่ะเพราะว่า ทุเรียนเขาปลูกใหม่ๆเขาต้องการพี่เลี้ยงนะคะก็ต้องมีพี่เลี้ยงให้เขา จะเจอเขาต้องการร่มอะค่ะต้องมีพี่เลี้ยง แล้วก็ปลูกหลุมนึงเนี่ยเขาบอกไม่ให้ปลูกต้นเดียวนะ ปลูกหลายๆต้น หลุมเดียวเนี่ยเราวางปลูกเนี่ยเราห้ามปลูกต้นเดียวไม่ต้องขุดหลุมนะที่บอกไปก็คือหลายๆต้นปลูกไปเพราะว่าเวลาเขาออกดอกเกสรเขาก็จะมาผสมกันเอง เกสรเนี่ยเขาก็จะมาผสมกันเองนะคะ ทำให้เกสรผสมแล้วดูปลูกไปประมาณได้เดือนหรืออะไรเราค่อยกบ ค่อยๆกบดินเดือนละครั้งละครั้งแล้วก็ใส่นั่นไปนะคะนี่พี่ต้อยก็จำเข้ามานะแต่ว่านี่เพาะ จะไปปลูกที่สวนอุตรดิตถ์นะคะ จะปลูกผลไม้ให้ครบหมดเลยนะคะแล้วปลูก บ้าน ในสวนนะคะ แต่บ้านพี่ต้อยที่อุตรดิตถ์เจริญนะคะก็คือเราก็เปิดออฟฟิศออนไลน์ขายประกันได้นะคะประกันเดี๋ยวนี้ EMS ส่งวันเดียวถึงทั่วไทย เดี๋ยวอีกหน่อยทำสวนผลไม้อะอาจจะทำคาเฟ่ผลไม้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเชิญลูกค้าไปเที่ยว นะคะวันนี้พี่ต้อยก็เอา ต้นทุเรียนหมอนทองมาฝากนะคะนี่ค่ะมาว่าจะไปปลูกที่อุตรดิตถ์แล้วก็วิธีปลูกนะคะ จำได้แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยไปเที่ยวชมสวนทุเรียนบ้านพี่ต้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Please come again. Bye bye. จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย